เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาบอกก็คือว่า ตัดสินใจให้ดีเพื่อไทย
คือผมเองเนี่ยนะครับก็เห็นว่ามันตระบัดสัตย์วันไหนเนี่ย มันต้องแลก กับวิกฤตของบ้านเมืองคนจะเต็มท้องถนน
อืม อืม
และคนเต็มท้องถนนแต่ละครั้งเนี่ย เราก็ต้องมีความตายความสูญเสียทุกครั้ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการยึดอำนาจ ผมเนี่ยทั้งสองเหตุการณ์ปีสามห้าปีห้าสามเนี่ย นะครับ ทั้งเมื่อสามสิบเอ็ดปีที่แล้วกับสิบสามปีนี้เนี่ย
อืม
เกือบร่วมสองร้อยชีวิตนะ
อืม
บาดเจ็บนี่หลายพัน
อืม
ไม่ปรารถนาว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาอีก
อืม
เพราะฉะนั้นก็เตือนแรงๆกันว่า
ว่า
อย่าทำอย่าไปอย่าคิดที่จะไปทำเด็ดขาดในเรื่องการตระบัดสัตย์
อืม อืม
เพราะว่าข้ออ้างทั้งหมดเนี่ยนะครับต่อให้คลิปนั่นคุณก็เปลี่ยนแปลงความคิดคนไม่ได้ และที่บอกว่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจประเทศเดินหน้าประเทศจำเป็นต้องมีรัฐบาล ด้วยการตระบัดสัตย์มันไม่ได้คือวิธีการมันผิด
อืม
นะครับพูดง่ายๆว่า คือเมื่อวิธีการมันผิดแล้วเนี่ย ไอ้อื่นมันจะไม่มีทางจะดีเลย เพราะฉะนั้นการเริ่มต้น
คือเศรษฐกิจถ้าถ้าทฤษฎีคุณจตุพรเศรษฐกิจยิ่งไปไม่ได้เลย
ก็ไปไม่ได้มันน่าเชื่อได้ไงโกหกคนเพื่อจะมาเป็นนายก
อืม
เพื่อจะไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจฟังได้ไหม
อืม
หลอกลวงคนด้วยการตระบัดสัตย์ประกาศว่าไม่จับมือแล้วไปจับมือแล้วมาเป็นนายกเพื่อไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ฟังได้หรือเปล่า
ผลเลือกตั้งมันออกมาทำให้เกิดสภาพนี้
ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงดิ
แล้วก็ยัน
ครับก็ยืนยืนตามเจตนารมณ์ของประชาชน
อืม
ถ้าคุณคิดจะต้องต่อสู้กับพรรคก้าวไกลจะต้องมีจุดยืนที่แข่งขันกันเรื่องความชัดเจนเรื่องจุดยืน
อืม
ไม่ใช่แข่งขันกันว่าถ้าฝั่งหนึ่งมีจุดยืนอีกฝั่งหนึ่งต้องตระบัดสัตย์ไอ้นี่เขาเรียกไม่ใช่คู่แข่งขัน
อืม อืม
ไอ้นี่เขาเรียกว่า ลาไปตาย <laughs> จริงๆมันจะแข่งขันกันได้ไง
เออ เออเออ
ก็ก้าวไกลไม่มีอะไรเลยมีลุงไม่มีเราจุดยืนที่เหลือจุดยืนแข็งแรง
อ่า
เพื่อไทยก็ประกาศแล้วไม่ทำตามแล้วบอกว่านี่คู่แข่งขันมันจะแข่งอะไรกันนะ
นี่ในนี้เขามีการตั้งกันเองนะในความเห็นนะ
ค่ะ
เชื่อจตุพรกดหนึ่งไม่เชื่อกดสอง
ใช่
เขาตั้งกันเอง
ค่ะ
ในหมู่คนดูเนี่ย
นี่คุณสรยุทธ
นี่ผมไม่ได้ไปอะไรเลยนะ
ครับ คือในวันหนึ่งเนี่ยนะครับพอเราไม่หนึ่งเราผมผมเป็นคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะ แต่ว่าก่อนถูกตัดสิทธิ์เนี่ย ผมนี่ประกาศไม่ลงรับเลือกตั้งมาสองครั้งแล้วนะ ครั้งแรกตอนเจรจากับสุเทพเทือกสุบรรณก่อนยึดอำนาจเนี่ย
อ่า
สุเทพประกาศว่าไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ผมก็บอกกลางวงที่พลเอกประยุทธ์นั่งหัวโต๊ะบอกว่าเมื่อสุเทพเป็นประธานกบสไม่ลงเลือกตั้ง ผมในฐานะประธานนปชอยู่ฝั่งนี้
อ่า อืม
ก็ขอไม่ลงเลือกตั้งเช่นเดียวกับคุณสุเทพ
อืม
เสมอกัน
อืม
ตอนรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันตอนตอนสู้รัฐธรรมนูญเจ็ดสิงหาคมปีห้าเก้า ฝั่งคุณสุเทพก็ประกาศรับร่างฝั่งฝั่งนี้ไม่รับร่างและถูกจับกันจมหมดไม่รู้จะสู้ยังไง
เออ
ผมประกาศว่าตอนนั้นผมยังไม่ถูกตัดสินนะ ผมว่าผมประกาศว่าถ้ารัฐธรรมนูญผ่าน
อืม
ผมไม่ขอลงรับสมัครรับเลือกตั้ง
อืมอาจำได้
อ่ะพอรัฐธรรมนูญผ่านผมก็แถลงยืนยัน
อ่า
นะครับคือจนกระทั่งตอนนี้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองแล้วก็คือว่าประกาศก่อนหน้าที่ยังมีสิทธิ์อยู่
อ่า
แล้วในวันนั้นผมไม่คิดว่ามันจะโดนนะยกมาแล้วสองศาลนะ
อืม
ต้นยกอุทธรณ์ยกนะไม่ไม่ใช่คิดว่าต้องโดนแน่แล้วก็จึงไปประกาศไม่
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อบอกว่าไม่อีนางขังคอกมาถึงจุดนี้ไม่ต้องการคำสรรเสริญไม่กลัวคำตำหนิไม่กลัวรถทัวร์ด้วย
เอออายุเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเดือนตุลานี้ครบห้าแปด
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีเรื่องกลัวแล้ว
มันผ่านมาหมดแล้ว
มีคดีรออยู่อีกนะ
มีโทษจำคุกศาลชั้นต้นรอหนึ่งปีสิบสองเดือนอยู่
คดีอะไร
คดีบ้านสี่เสา
อ๋อบุกบ้านสี่เสา
นะครับผมอยู่
คนอื่นเขาตัดสินไปแล้วเนี่ย
สำนวนแรกตัดสินแล้วผมนี่สำนวนสอง
อ๋อได้ตัวมาฟ้องทีหลัง
ไม่ใช่ผมไม่เคยหนีไปไหนเลย
เออ
แต่ว่าเขาแยกฟ้องเอง
ที่บุกบ้านป๋านะ
ถูกต้องก็ปรากฏว่าในสำนวนสองนี่มีอยู่ แปดคนตายไปหนึ่ง ก็ปรากฏให้ห้าคนขาดอายุความ <laughs> แต่จตุพรไม่มีข้อยกเว้น
เอ้าเหรอแต่ว่าถ้าบรรทัดฐานเดียวกันก็โดนนะ
ครับ ก็ก็โดน
ณัฐวุฒิเนี่ยโดนคดีนี้
ก็ก็ก็โดน
ปีเท่าไหร่นะ กี่เดือน
หนึ่งปีสิบสองเดือน
หนึ่งปีก็คือสองปี
ขาดห้าวัน
ขาดห้าวัน
นะครับ
อืม
แล้วคดีเรื่องเอกสารกระทรวงการต่างประเทศเกือบสิบสี่ปีแล้ว
อืม
นะครับ อาจารย์พนักงานสอบสวนส่งอัยการ
อืม
จตุพรณัฐวุฒิก่อแก้ว
ก่อการร้ายเป็นไงคดีนะ
อ่ะ
ก่อการร้าย
ก่อการร้ายนี่
ศาลต้นยก
ยกอุทธรณ์ยก
อุทธรณ์ยกตอนนี้ฎีกา
อ่ะ อ่ะตอนตอนนี้ไม่รู้ว่าอัยการฎีกาหรือเปล่าแต่ผมจะเล่าให้ฟังคดีเอกสารกระทรวงการต่างประเทศสิบสี่ปีแล้วนะ ส่งมาสามคนนะครับจากตำรวจถึงอัยการผมณัฐวุฒิก่อแก้ว ผมก็หลุดรอบชิงชนะเลิศไปคนเดียวครับก็คือมันถึงก็สั่งผมคนเดียวสิบสี่ปี
เออ
สิบสี่ปีที่ ที่เรื่องที่มันเกิดขึ้น
เรื่องอะไร
เรื่องเอกสาร
เอกสารอะไร
เรื่องกรณีตอนนั้นที่มีปัญหาทางรัฐบาลอภิสิทธิ์มีปัญหากับนายกทักษิณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็มีเอกสารหลุดมา
อ่าอ่าอ่า
ก็ไอ้นี่ก็
เอาคุณโดนอยู่คนเดียว
ก็เอาเพิ่งเอามาฟ้องเนี่ยคนเดียว
สิบสี่ปี
ครับสิบสี่ปี
อ๋อ
ผ่านมาแล้วสิบสี่ปี
เออเออ
นะครับก็
คือเวลาผ่านไปแล้วสิบสี่ปีอายุความยังอยู่
ครับก็ ยังอยู่ขาดขาดขาด
ไม่รู้สิบห้าปีหรือเปล่า
สิบห้าปี
ขาดปีหนึ่ง
ขาดปีหนึ่ง
ถ้าช้าอีกปีหนึ่งก็หมดอายุความ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรรอดที่ว่าไปเกลียดเสีย ไปอะไรไม่มีถ้า
อ่า
ผมว่าคือในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมติดคุกเฉพาะยุคพลเอกประยุทธ์ในสามรอบนะ
อืม
นะครับ
คดีคุณอภิสิทธิ์ สองรอบ
ครับ
ใช่ไหม
และถูกถอนประกัน ในคดีก่อการร้ายที่ยกไปเนี่ย
อ่า
นะครับหนึ่งรอบสมัยพลเอกประยุทธ์เพราะไปวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์นี่แหละ
อ่า
นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็ไอ้คดีก่อการร้ายเนื้อความที่ปราศัยเนี่ย เป็นเหตุว่าถูกถอนประกันและไปถูกขังและไปสมัครผู้แทนในเรือนจำ
เออ
และศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ขาดคุณสมบัติเพราะไม่ไปใช้สิทธิ์
เออ เออ
เนี่ยต้นยกอุทธรณ์ยกเนื้อความที่ปราศัยเนี่ยถูกพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปแจ้งความคดีหนึ่งหนึ่งสองนะ
อืม
สู้มาสิบเอ็ดปี
อืม
ตอนนี้สั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด
อืมอืม
นะครับและก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องหาความเป็นธรรมจากอะไรมาได้เลยนะ
อืม
แม้กระทั่งสหภาพรัฐสภาโลกเนี่ยมีมติให้คืนสภาพกับผมก็ประเทศไทยก็ไม่ได้คืนอะไรใดๆทั้งสิ้น
วันนี้ได้คุยกับคุณจตุพรยาวเลยทีนี้
ค่ะ
จริงๆคุณทักษิณถ้าเรามองในมุมว่าถ้าเข้ามาติดคุกนะ
ครับ
ถ้ามองในมุมนั้นเข้าไม่เข้าเดี๋ยววันที่สิบนี้ก็รู้ถูกไหม
ครับคือความจริงเนี่ยถ้า
คือถ้าเอาที่พูดตรงๆนะ
ครับ
ความเป็นอดีตนายก เราเราผมก็อยู่ในคุกมาแล้ว
ครับ
เจอคุณจตุพรรุ่นที่ตอนศาลอุทธรณ์ไม่ได้ประกันตัวด้วย
ครับจำได้
นอนอยู่ห้องเดียวกันนะ
ครับ
ใช่ไหม
จำได้ครับ
คือทำไมจำไม่ได้
มัน <laughs>
สิ่งแรกที่คืนหนึ่งอ่า ไอ้นี่กินซะผสมน้ำจะได้ระบายเพราะคนเราอยู่ในนั้นเนี่ยมันจะปรับตัวยาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เรามองในมุมอดีตนายกเนี่ย คือไปปล่อยให้เดินแบบคนทั่วไปก็ไม่ได้นะ
ครับ
มันก็มีเหตุที่จะต้องมีอะไรพิเศษเพราะมันเรื่องความปลอดภัย
อ่า
ถูกไหม
คืออย่างนี้ ตอนที่ผมเข้าคุกรอบที่ห้าเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย
ไอ้รอบที่คุณวิสิทธิ์ไปสู้เนี่ยเหรอ
ช่วง
มาเช็คเอาเอาคืนอะที่เหลือ
ก็ ปรากฏว่าอย่างนี้ว่า ทางทาง เจ้าหน้าที่เรือนจำ
อืม
คือเนื่องจากว่าอยู่ห้องกักโรค
อืม
ผมนี่เก้าสิบเจ็ดวันไม่ได้เจอแสงแดดเลยนะ นั่นมีความรู้สึกว่าหิวแสงครั้งแรกนะ ที่ความว่าหิวแสง
เก้าสิบเจ็ดวันเพราะอะไร
อยู่ห้องกักโรค
ไม่ได้ไปอยู่ตั้งเก้าสิบเจ็ดวัน เดี๋ยวออกศาลเหรอ
ที่ ไม่ได้ออกศาลในรอบนั้น
เพราะอะไรอ่ะ
ว่าช่วงนั้นโควิดระบาด
ระบาดหนัก
ระบาดหนักแล้วผมก็ที่ถูกขังแล้วได้ที่คุณ
คืออธิบายง่ายๆก็คือจะอยู่แต่ในห้อง
ครับ
ไม่ได้ลงมาเลย
อ่าไม่ได้ลงได้ลง
อาหารก็จะมีคนยกขึ้นมาส่ง
ถูกต้อง นะครับก็ขึ้นลงชั้นหนึ่งชั้นสองบ้างแต่ไม่ได้ออกข้างนอก
อ่า
ก็
หิวแสงเลย
หิวแสงเลยไม่เจอแดดเก้าสิบเจ็ดวัน
เออ
แต่เพื่อจะเล่าไว้ตอนหนึ่งว่า ในห้องเขาก็มีการการซ่อมขึ้นมา เขาก็เลยมาให้อยู่อีกห้องหนึ่งก็อยู่ในอาคารอาคารพยาบาล
เออ
เจ้าหน้าที่บอกห้องนี้เนี่ยเขากั้นเรียบร้อย
เออ
เตรียมไว้ให้ท่านนายกทักษิณเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วน่ะ
อยู่ใน
อาคารพยาบาลชั้นสอง
อันนั้นแปลว่า
ห้องกระจก ขึ้นขึ้นบันไดเลี้ยวซ้าย
พยาบาลผมไม่เคยขึ้นไป
อ่า
อันนี้อยู่ในเรือนจำพิเศษ
ครับ
ไม่ได้ทันราชทัณฑ์มาราชทัณฑ์นะ
อ่าขณะนั้นขณะเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ่า
เขาเตรียมห้องนี้เอาไว้
อ๋อ
ก็ได้ไปนอนสองคืนก็หลับดี
เออเออเออ
สองสามคืนอ่ะมาสองสามคืน
อืม คือแปลว่ามันก็จะมีห้องอ่ะ
แต่ว่ามันก็คุกก็คือคุกมันไม่มีห้องแอร์หรอกคุก
ใช่
ห้องนอนพัดลม
อืม
ปัญหาว่าอย่าแพ้พัดลมกันแล้วกันเหมือนผมนี่แพ้อากาศต้องกินยาแก้แพ้ตลอดแพ้พัดลม
คือความจริงความยากลำบากมนุษย์มันเป็นสัตว์ที่ปรับตัวนะคุณจตุพรจริงๆใช่ไหม
ครับ ครับ
ถึงที่สุดเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออิสรภาพ
ครับ
คุกเนี่ยคือการจำกัดอิสรภาพ
ถูก
เขาไม่ได้มีหลักการว่าเอาคุณไปทรมานนะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องรีบวางให้เร็ว วางเร็วมากเท่าไหร่คือกินนอน ขับถ่ายสามสามอย่างเท่านี้
ทุกวันนี้กลัวไหม
ใช่ <laughs> ผมห้าครั้งนะ เดินไปก็รู้ทุกที่ไม่ต้องบอกว่าต้องทำยังไง
อืม
คือหมายความว่าผมในเวลาติดคุกในสรยุทธผมผมวางทันที ก็คือหมายความว่า ใช้ชีวิตเหมือนคนตายเหมือนเหมือนเหมือนมาบวชทุกครั้ง
เหมือนคนตายก็คือ
อยู่ในสุสานคนเป็นที่ผมพูดอะ เหมือนรอบรอบหลังเนี่ยผมกินข้าวมื้อเดียว เป็นมังสวิรัติด้วยนะเก้าสิบเจ็ดวันเนี่ยหกโมงเช้าหลังนั้นไม่แต่ว่า
มีคนเล่าว่าเขาเหมือนคนบ้าเลย
อ่า
เขาเหมือนคนบ้า คือเขากินมื้อเดียว
ครับ
แล้วเขาวิ่ง
อ่ะ
อย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งเขาผอมโกรกหรือมันคงเป็นโรคเลย
<laughs> ก็คือหมายความว่า เช้ามาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันต้องอยู่ในห้อง มันมีพื้นที่เดินไปมาประมาณนี้เดินไปเดินมา ที่ออกกำลังกายได้ นะครับก็พอกินอาหารมันก็มีมันก็มีพลังใช่ไหม
อืม
ก็ใช้เวลาเดิน นะครับกลางเย็นเราก็ปฏิบัติธรรมของเราไป ก็มันก็เวลามันก็ไปแป๊บเดียว เราจะทำอะไร นะครับก็คือหมายความว่าก็ใช้เวลานี้มันเป็นประโยชน์
คือแม้กระทั่งออกกำลังมันยังมีที่จำกัดเลย
ออกกำลังกาย นะนี่ไปกลับเดินไปกลับ ไม่ใช่ว่าเดินไปเดินมามันไม่มีที่ไป
แล้วมันก็มีคนด้วยนะ
<laughs> ฮะ
ขาเขอคนก็อยู่ตรงนั้นนะ
ถูกต้อง ก็มันก็จำเป็นนะครับก็คือหมายความว่าที่ เช่นว่าพอพอพวกผู้ช่วยต่างๆเขาลงไปก็พื้นที่ว่างก็ประมาณนี้เราก็เดินไปเดินมา มันก็ได้เหงื่อแล้วร่างกายมันก็ได้เหงื่อจิตมันก็ผ่องใส
อืม
มองโลกในแง่ดี คนมาเยี่ยมก็ผ่าน video conference ละ
อืมไอ้รอบหลัง
รอบหลังก็ไม่ไม่ได้เยี่ยมเลยโควิดรุนแรงมาก
เพราะมันมันโควิด โควิดรุนแรงตอนที่รอบเดลต้าไง
ค่ะ
โอ้แล้วเวลาติดทีเนี่ยคุณสรยุทธ
ตอนนั้นติดทั้งเรือนจำอ่ะ
แล้วขังในห้องเนี่ยนะในห้องในแต่ละแดนเนี่ยนะ เหมือนอที่แดนที่ไอ้ไอ้แดนหนึ่งเนี่ย ขังไว้เฉพาะในห้องไม่ออกมาข้างนอกยี่สิบแปดวันติดหนึ่งครั้งเนี่ย
ถ้าติด
อ่าติดเพราะว่ามันติดมันจะติดทั้งแดนไง เพราะฉะนั้นห้องข้างบนเนี่ยมันจะแน่นมากใช่ไหม ทั้งกินทั้งอาบน้ำทั้งอยู่ทุกชีวิตอยู่ในนั้นออกมาข้างนอกไม่ได้เลย
แล้วต้องนึกนะว่า อ่ามันก็จะเป็นอ่างเตี้ยๆเหมือนเราไปเข้าห้องส้วมตามวัดอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่มันไม่มีผนัง
ฮะ
เพราะเขากลัวฆ่าตัวตาย
ข้าตายก็เห็นหน้านั่ง
เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นหน้าหมด
อ่า
ประมาณนี้
ค่ะบังแค่
ผม
แล้วใช่
ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
แล้วมันก็จะมี ที่อึ
ใช่
แล้วก็จะมีไอ้ที่เหมือนตัก
อ่า
เวลาอึ
อ่า
แค่นี้นะ
อ่าใช่
แล้วน้ำเนี่ยแปรงฟัน
อ่า
ล้างหน้า
ใช่เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันนะ
เรื่องเดียวกัน
อาบน้ำก็ต้องรอให้มันไหลแล้วก็
ครับ
ค่อยๆ
ก็ติดหนึ่งครั้งยี่สิบแปดวันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมเนี่ยเขาแยกมาห้องเนื่องจากเข้าไปใหม่ นะครับห้องก็พลาสติกล้อมรอบยกเว้นว่าทางนั้น
อันนี้หมายถึงโควิด
โควิด
แต่ถ้าไม่ได้โควิดก็มีในแดน
ครับ
มันก็เดินรอบแดนได้อะ
ครับ
แต่มันก็หนึ่งแดนคือหนึ่งไร่ใช่ไหม
ครับ
เป็นอาคารโน้นอาคารนี้มันก็เหลือที่นิดเดียว
ครับ
เดินก็ชนกันแทบจะอะไรยังไงใช่ไหม
เดินต้องเดินได้หลีกต้องได้ฝึกสายตาด้วย
อ่าต้องเดินแบบ ไอ้ห้องน้ำก็ประมาณนี้เหมือนกัน
ครับผมผมนี่เห็นคนเข้าห้องน้ำที่คลาสสิกที่สุด
คือ
พี่ทอมดันดีเราเนี่ยแกนั่งหันหลังปกติส้วมมันต้องวางไว้กันหน้า
คือทุกคนก็จะนั่งเรียงกัน
อันหน้าทีนี้พอไปเจอหน้าก็คนหน้าแล้วก็คน
แล้วก็นั่งหันหน้ามาก็เห็นอย่างเงี้ยก็จะวิธีการก็คือ
แล้วคนมันเราคนรู้จักนี่ <laughs> ไม่ต้องคนแบบเราคนรู้จักกันใช่ไหม
ฮะ ไอ้ปัญหาก็คือมันจะวกมือไหว้ทำไมวะ
ทักสวัสดีครับสวัสดีครับมาทักกันตอนนั้น <laughs>
นึกออกใช่ไหม
นึกออก
นึกออกค่ะ
คือมันจะมาทัก
อ่า
กูกำลังนั่งในนี่อยู่
นั่งนี่เนี่ยก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือไอ้คนที่ทำก็อยากจะก็หาหนังสือหรือก้มหน้าเหมือนกับเราอยู่คนเดียว
อ่า อ่า
คิดซะว่าเราไม่เห็นก็แปลว่าไม่มีใครเห็นเราแต่จริงทุกคนเห็นเราหมด
ถูกต้อง เห็นหมดแล้วทีนี้เขาพอเขาส่งเสียงต้องเงยหน้า
ทอมดันดีใช่ไง
หันหลัง
เอามันนั่งหันอย่างนี้เหรอ
ก็สวนเป็นการสวนส้วม
เขานั่งหันอย่างนี้เหรอ
<laughs> ไม่ได้หันหลัง <laughs> ทิศทางกลับ
ทิศทางกลับ เออ
แต่ว่าถ้าไม่เป็นอย่างนี้มันนั่งถ่ายไม่ได้
เออ
เออพอนะผมเห็นเออพี่ทองคิดดี
คุณทักษิณจะเข้ามาอยู่ได้ไหม
ผมว่า <laughs> ท่านอยู่ไม่ได้ คืออย่างที่บอกว่าท่านนายกทักษิณนะถ้าท่านคิดปล่อยวางจริงท่าน หนึ่งท่านไม่ออกไปละ สองตอนพูดครั้งแรกเนี่ยนะครับมันเราจะไม่ได้ยินถึงยี่สิบครั้งอ่ะ แสดงว่าท่านลังเลในข้อนี้แม้กระทั่งตอนท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืม
ท่านก็ไม่ยอมให้ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ย
อืม
ดังนั้นผมว่า ถ้าท่านไม่ก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้นี่ยากมากนะความจริงคุกไม่มีอะไรน่ากลัวเลยคุณสรยุทธก็เห็นนี่อยู่แล้วแต่คนภายนอกนี่คือความน่ากลัวนะและพอสอนั้น
คือเวลาเข้าไปอยู่ มันจะปรับตัว
อ่า
แต่ถามว่าอยากออกไม่อยากออก
ครับ
เพราะอิสรภาพแต่ถามว่ามันน่ากลัวไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะมนุษย์จะปรับตัว
อ่า อ่า ใช่
เออ
ก็ตอนรอบผมเข้าไปรอบหลังยังดูรายการคุณสรยุทธตามไปจัดให้ <laughs> เรื่องเล่าชาวเรือนจำอยู่
เออเออเออ
แต่ว่าเพื่อจะบอกว่าไอ้ ถ้านายกทักษิณเนี่ยคือท่านถูกจินตนาการแรกที่ไม่ดีไง
แต่มันมันก็คิดได้นะ
ว่าติดวันเดียว ติดวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้ว เห็นไหม
มันก็เป็นไปได้ไหม
ใครมันจะฆ่าได้ ใครมันจะฆ่าได้ เขาก็ต้องมีระบบ การดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างดียิ่งกว่าใครในหินอีก
ใช่
นะครับขนาดเรา
คือก็ไปอยู่กับใครไม่ได้หรอกเพราะมันอันตรายถ้าเวลานั้นอย่างที่บอกนะ
ฮะ ครับ เราก็ยังจัดผู้ต้องขังเดินประกบซ้ายประกบขวาอยู่เลย
อืม
ในช่วงถ้าการเมืองแรงๆนี่นะแล้วก็จัดพื้นที่อย่างชัดเจนเรือนจำเขาก็มีระบบนอนเขาก็มีกล้องส่องชัดอยู่แล้วให้ดูยิบดูทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงผิดพลาดยากมากแล้วยิ่งระดับนายกทักษิณเนี่ยการดูแลรักษาความปลอดภัยนี่จะต้อง
อืม
จะต้องเป็นอย่างมาก
อืมอืม
นะครับโอกาสที่ ที่จะมีเหตุอะไรนี่ยากมาก แทบจะเป็นศูนย์เพียงแต่ว่าจินตนาการแรก ข่าวแรก นะครับและท่านก็ยังรับกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
อืม
ความเป็นจริงถ้าท่านถามรองนายก ลูกน้องของท่านเก่าๆนะจะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย พอแต่มันจะลำบากช่วงสามวันแรกของมนุษย์
คือเขามีทฤษฎีอาชญาวิทยาเลยนะ
ครับ
การลงโทษนานๆเนี่ย
ครับ
กลับจะไม่เป็นผล
ครับ
เพราะคนมันปรับตัว
ครับ
มันก็เลยไม่กลัว
ครับ
เขาบอกว่าการลงโทษในระดับหนึ่งที่ทำให้กลัว
อืม ครับ
แต่ถ้านานเนี่ยมันถึงออกมาก็กูก็
หายกลัว
ไม่กลัวคุก
ครับ
มันก็มีทฤษฎีก็แล้วแต่แต่ว่านี่อดีตนายกนะสมมุตินะ
ใช่ ครับ แล้วแล้วถ้าการนับโทษเป็นการนับต่อด้วยนี่เหนื่อยจริงๆ
อืม
การขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะตัวนี่เรื่องยากมากคดีลักษณะนี้แล้วก็ ถ้าถ้าถ้านับถ้านับรวมเนี่ย
อืม
นะครับก็ ผมว่าก็ยังยังโทษมันก็จะเหลือ ก็ติดประมาณหนึ่งหนึ่งในสาม
แล้วตอนนี้พระราชทานอภัยโทษยุคหลังตั้งแต่ปีที่หกห้าเนี่ย
ครับ
ต้องรับมาแล้วหนึ่งในสามถึงจะเริ่มได้
ถูกต้อง หนึ่งในสาม
ไม่เหมือนยุคก่อนนะ
ครับ
ยุคก่อนคือบางคน โทษต่ำปีปล่อยเลยเงี้ย
อ่าเหมือนกรณีเนี้ยเหมือนกรณีตอนคุณบุญทรงเนี่ย
อืม เออ
บุญทรงเนี่ยสี่สิบแปดปีก็ได้ลดตามลำดับตอนตอนวัฒนาเมืองสุขเนี่ย
ไม่ได้เลย
ต้องติดแปดปีก่อนนะ
แปดปีก่อนถึงจะเริ่มได้อภัย
จะเริ่มได้อภัย
คือมีบรรทัดฐานใหม่เกิดขึ้นแล้ว
ถูกต้อง แล้วกรณีท่านนายกทักษิณเนี่ยถ้านับ
คือต้องติดหนึ่งในสามก่อน
อ่า
แล้วถ้านับต่อมันก็ต้องนับทีละคดี
และอย่าเข้าใจเรื่องอายุเจ็ดสิบอะไรนะ ผมเพิ่งไปเจอรอบหลังเนี่ย อดีตผู้อำนวยการองค์การหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่าน อายุแปดสิบเพิ่งคำพิพากษาหกปี
อืม
นะครับระดับบิ๊กคนหนึ่ง ไม่มีใครค่อยรู้จักแกแต่ว่าเราพอไปเจอเอามาได้ติดได้ไงอายุแปดสิบคดีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับนายกทักษิณเนี่ย แปดสิบปีก็ยังติดอยู่ นายกทักษิณเจ็ดสิบสี่นะ
คดีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย จะไม่ได้ง่ายเหมือนกับคดีทั่วไปด้วย
ถูกต้อง
เวลาลดก็ลดน้อยกว่า
ครับลดกักมาชั้นหนึ่ง
กักมาชั้นหนึ่ง
กักมาชั้นหนึ่งแล้วก็ขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะตัวแทบไม่เคยเห็น
อืม อ่ะเดี๋ยวรอดู
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากคุณจตุพรร้องเพลงเก่งนะ
อ่ะ
ร้องเพลงเก่ง
ก็เมื่อสมัยก่อนพรรคพวกร้องเก่งทั้งนั้นเรามันเลยเป็นปมก็เลยต้องฝึกสู้เขาให้ได้
คุณมีเพลงที่เกี่ยวกับการเมืองไหมยกเว้นเพลงประจำตัวคุณ วันนี้ปกติมารายการนี้ก็ต้องร้องเพลงสักนิดหน่อย
นี่นะไม่เตรียมตัวผิดพลาดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ฮะที่เตรียมเหรอ
ไม่ได้เตรียม
ฮะ
ไม่ได้เตรียมมา
คุณอย่าร้องเพลงที่คุณร้องบนเวทีบ่อยมันชินไปสักนิดหนึ่งเอาเพลงใหม่ๆเพลงที่มันเกี่ยวกับอะไรก็ได้
เอาอย่างนั้นเหรอ
เออ
ค่ะ
เอารายการนี้นักทูตก็มาแล้ว
ครับ
นี่ผมยังเวลาเดี๋ยวล่วงเลยเกินไปเดี๋ยวไว้จะเล่าไว้มาคุยกันเรื่องเวลาเวลาเขาโดนจับโดนอะไรเนี่ยเขาหลายที
ไม่ไม่ อ่า
อย่างปีห้าสามเขาโดนอะไร
อ่า
ที่เอาขึ้นฮอไปใช่ไหม
ครับ
แล้วปีห้าเจ็ด
ครับ
เขาไปไหนยังไงเขาแยกกันใช่ไหม
อ่า
เออไว้มีโอกาสมาเล่าแต่เอาตรงนี้ก่อน จะลาไปด้วยเสียงของคุณเนี่ย
ในสายทานประชาธิปไตยใจแน่นหนัก มือแห่งรักกระชับกันมั่นคงฝันไฟ เอาประมาณนี้
ทำเป็นกระมิดกระเมียน
หนึ่งมวลมิตรอย่าทดท้อขอจงก้าวไกล ประชาเป็นใหญ่ ในสายทานแห่งเสรี
เอ๊ะคุณรู้จักอูอิงไหม
รู้จักครับ
คุยกันแบบ
เพลงนี้พี่วัดวรยางกูลเขียนรู้จัก
อ่าเพลงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าคือ
เขียนให้วัดพี่วัดวรยางกูลผู้ล่วงลับศิลปิน
ใช่ใช่ที่แต่งมารักษาชิสเตอร์ไง
ครับ ครับ
เออ
ภูพานสุรานโพเพลงเพลงนี้ท่านก็เขียนให้ผม
อืม ไม่ผมถามปิดท้ายรู้จักอุ๊งอิ๊งไหม
รู้จักครับ
คุยกันบ้างไหม
ผมเมื่อ
หมายถึงก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ทักทายก็เขาก็นับถือเราเป็นคนอายุมากกว่าเขา
อืม อืมอืมอืม
นะครับก็เจอกันเป็นเจอก็นับถือกัน
อืม
ผมด้วยความรู้สึกผมไม่ได้มีปัญหากับครอบครัวท่านนายกทักษิณ
ใช่ใช่ใช่อืม
และความเป็นจริงเธอเป็นคนที่น่าเห็นใจเป็นทั้งลูกเป็นทั้งแม่คน
อืม
นะครับอยากจะเห็น ทั้งพ่อหรือตามาอยู่พร้อมกันทั้งครอบครัว
อืม
ผมว่าถ้านายกทักษิณท่านปล่อยวางนิดเดียวแป๊บเดียว แล้วผมเชื่อว่าท่านจะนะพอเข้าคุกแล้วคนไทยมันเหมือนคุณเปรมชัยวันนี้ใครไม่จดจำลืมไปแล้วเห็นไหม
อืม
นายกทักษิณก็เฉกเช่นเดียวกันตัดสินใจ นะครับผมยอมหน้าแตกหน้าแหกท่านมาเถอะ
คือถ้ามาติดคุก
ติดแน่นอน นะครับคือถ้าว่าตามตัวเลขขนาดนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสามปี
แล้วจะ อืม
นะครับ
แต่ระหว่างนั้นเราก็ไม่รู้นะเพราะ
ถูกต้อง
ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นอดีตนายกนะ
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ครับก็คือหมายความว่าถ้าตัดสินใจแรก นะครับเดินเข้ามาปล่อยวางตัดสินใจอย่างสง่างาม
ปล่อยวาง
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามันจิตที่มันเป็นกุศล
อืม
เดี๋ยวทุกๆสิ่งเดี๋ยวมันก็มาเอง
อ่ะ ขอบคุณมากคุณจตุพร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณ